เลกาซี่สวนเพชรอุรานะครับ
เดี๋ยวขอไปถ่ายอันนี้ก่อน
ต้นต่อไปนะครับ รองชนะเลิศอันดับ 2 หรือที่ 3 นะครับ ได้แก่เบอร์ 54 สวนขนมหอมแคคตัสครับ อ่าสวนขนมหอมแคคตัสนะครับ
ดูเขา
สี่เจอไหมโอเคอ่ะ
เริ่มเริ่มเริ่มปักป้ายรางวัลละ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ได้แก่หมายเลขอ่ารองชนะเลิศอันดับหนึ่งหรือที่สองนะครับ ได้แก่หมายเลข 77 สวนนันทวันครับ 77 สวนนันทวันนะครับ อ่าเป็นลูกไม้นะครับ
อ๋อ
ลูกไม้นะครับ
นี่นี่นี่อ๋อเราคิดว่าที่หนึ่ง
อ่าลูกไม้ รางวัลชนะเลิศประเภทอโกนิมาเดี่ยวนะครับ
ได้ที่สอง ต้นไหนละ
ได้แก่สุวรรณภูมินะครับ
โอ้
หมายเลข 70 สวนนันทวันครับ อ่าขอบคุณนะครับอ่าขยับมาเลยจ้า
อันนั้นเป๊ะอันนั้นเป๊ะ
ขยับต้นไม้มาเลยครับ
เป๊ะเนาะ สวยเนาะ
อ่า
แต่นี้ไปกลม
ประเภทกอนะครับ อ่าประเภทกอนะครับ รางวัลชมเชยพิเศษนะครับ ไม่มีป้ายปักก่อนนะครับ
ที่หนึ่งนะ
รางวัลที่หนึ่งนะครับ ได้แก่ หมายเลขสี่ครับ สวนสุขพันไม้ครับ หมายเลขสี่นะครับ สวนสุขพันไม้
อันนี้คือฟอร์มกอ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ปาก
อ่านี้ไม่มีป้ายนะครับ
เออยกไว้ตั้งไว้กลางเนี่ย
จำไม่ได้ อ่านะครับ รางวัลชมเชยพิเศษต้นที่สองนะครับ ได้แก่หมายเลข 47 ครับ สวนทองย้อยครับ 47 นะครับ
มรดกโลกแน่เลย
47 ต้นนู้นนะอันเดิมต้นที่กายครับ มีน้ำหนึ่งกายไหมไม่มี อ่ากระถางขาวครับ ต้นต่อไปนะครับ ได้แก่หมายเลข 45 ครับ สวนทองย้อยครับ อ่ามรดกโลกครับ อ่านะครับ ต่อไปนะครับ มีป้ายรางวัลปักนะครับ เป็นรางวัลชมเชยนะครับ ได้ใบประกาศพร้อมเงินรางวัลนะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับ ได้แก่หมายเลข 50 ส่วนลองเลี้ยงครับ หลักทรัพย์ครับ
เออ ใบมันกลม กลมสวย สวยจริงหลักทรัพย์
รางวัลชมเชยต้นที่สองนะครับ ได้แก่หมายเลข 10 สวนสุขพันไม้ครับ สุวรรณภูมิครับ อ่าสุวรรณภูมินะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 หรือที่ 3 นะครับ ได้แก่ หมายเลข 59 ส่วนบ้านจ่าครับ
นี่แหละ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 หรือที่ 2 นะครับ
สองกระถางนี้แน่เลย
ได้แก่ หมายเลข 16 สวนโกโก้ครับ สวนโกโก้ หมายเลข 16 ครับ โพบัลลังก์นะครับ ต้นนี้โพบัลลังก์รางวัลชนะเลิศนะครับ ประเภทอโกนิมาประเภทกอนะครับ ได้แก่
นี่แน่
เบอร์ 41 สวนทองย้อยครับ อ่าเพชรน้ำหนึ่งกอใหญ่นะครับ
ใช่ไหม
อ่าครบครบทุกรายการนะครับครบทุกรายการ
นึกแล้วครบแล้วใช่จริง
ระหว่างนี้นะครับ ท่านที่ติดรางวัลมารอที่เต็นท์ประกวดได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแล้วก็ เราขยับไม้แล้วก็จะมอบถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลและใบประกาศนะครับ
แล้วมาดูอันนี้กัน
อ่ะอยากให้มากองเพราะว่า เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า ตัดสินนะครับ มันมีบางต้นที่ตัดสินยากมาก ผมบอกเลยนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า ต้นเนี้ยมันตัดสินกันยังไง แล้วก็บางต้นทำไมถึงได้ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับเพราะว่ากรรมการเนี่ยมีสี่คนนะครับ แล้วก็การตัดสินเนี่ยเฉือนกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแค่บางต้นนะครับ บางต้นที่เห็นอยู่แล้วก็คือไม่อธิบายนะพี่นะ ขอไม่อธิบายนะครับ เอาแค่บางต้นที่อาจจะข้องใจหรือว่าอาจจะเพราะอะไรมีอะไรคาใจอยู่นะครับ อ่านะครับ
หนึ่งสองสามสี่
สวยจังเลยไหมสวยทุกต้น อันนี้ที่หนึ่ง
บอกได้แล้วเดี๋ยวช่วยยก